การรับประทานมะเขือเปราะจะเกิดผลดีขึ้นกับร่างกายอย่างไรบ้าง รับรองว่าคนที่กินประจำแทบคิดไม่ถึงเลยทีเดียว ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY มะเขือเปราะลูกเล็กๆ ที่อยู่คู่กับครัวไทยมาช้านาน จะนำมาแกงก็อร่อย จิ้มกับน้ำพริกทานก็ถูกใจ จริงๆ แล้วมะเขือเปราะที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้ มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียครับ ซึ่งนอกจากคุณประโยชน์ทางด้านอาหารแล้ว ได้มีการศึกษาสรรพคุณทางยาของมะเขือเปราะเอาไว้มากมาย ซึ่งมีความน่าสนใจอย่างมากครับ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่ 1 ช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือด มะเขือเปราะได้ชื่อว่าเป็นผักพื้นบ้าน ที่ช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดมานานแล้วครับ เพราะในมะเขือเปราะนั้นจะมีใยอาหารสูง และเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดที่ละลายน้ำได้ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยพบว่ามะเขือเปราะออกฤทธิ์คล้ายๆกับอินซูลินครับ โดยช่วยในการเสริมการทำงานของกลูโคสอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มะเขือเปราะจึงเป็นอาหารที่เหมาะมากๆสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน หรือคนที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ประโยชน์ข้อที่ 2 ลดไข้แก้ไอ มะเขือเปราะมีฤทธิ์ในการช่วยลดไข้ ลดอาการอักเสบ แก้พิษร้อนในร่างกาย แถมยังช่วยในการขับลมชื้นที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ในช่วงหน้าฝนได้อีกด้วย ดังนั้นหากใครที่ไม่สบายขอแนะนำว่า ลองนำมะเขือเปราะมาปรุงอาหารรับประทานครับ ทางการแพทย์อายุรเวชของอินเดียนำเอามะเขือเปราะมาปรุงเป็นยาแก้ไอ โดยนำเอาผลมะเขือเปราะไปตากแห้งแล้วก็บดให้เป็นผงนำไปผสมกับน้ำผึ้งจิบดื่มเวลาไอ ประโยชน์ข้อที่ 3 น่าจะถูกใจใครหลายคนครับ โดยเฉพาะสายสุขภาพ มะเขือเปราะมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก มะเขือเกือบทุกชนิดเลยครับ รวมถึงมะเขือเปราะด้วย ถือได้ว่าเป็นอาหารที่ดีต่อคนที่กำลังลดน้ำหนัก เพราะเป็นผักที่มีปริมาณของแคลอรี่ไม่มาก แถมยังมีไฟเบอร์ที่ช่วยทำให้เราอิ่มได้นานครับ รู้สึกอยากอาหารน้อยลง จึงเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ประโยชน์ข้อที่ 4 ลดคอเลสเตอรอล มะเขือเปราะสามารถลดระดับของคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีในร่างกายลงครับ นอกจากนี้สารนาโซลีนยังทำงานร่วมกับไฟโตนิวเทรียน ช่วยให้ไม่มีไขมันมาเกาะตามผนังของเส้นเลือด ทำให้เลือดสามารถไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ข้อที่ 5 ช่วยในการบำรุงกระดูกให้แข็งแรง มะเขือเปราะจะมีสารอาหารจำพวกแคลเซียม โพแทสเซียม และธาตุเหล็กอยู่ค่อนข้างสูง ซึ่งสารอาหารเหล่านี้นะครับ สามารถช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูกของเราได้ การทานมะเขือเปราะเป็นประจำ จึงช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน และกระดูกเสื่อมลงได้ ประโยชน์ดีๆยังมีอีกมากมายครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก